โอโรลอน โอโรลอน ไม่ โอลารอน โอลารอนกูอยู่ไหนวะ โอลารอน เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้เออแต่มันเป็นแรงสามสิบโล แล้วโอลารอนอะ โอลารอน เออโอเคโอลารอนอยู่ไหน ไม่ ไหนโอลารอน โอเค ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วแหละ ลงอบิสกับลงโรงละคร เพราะฉะนั้นไม่ทำดีกว่า ตัดมาตอนมีไพมาเจมสุ่มตู้ดีกว่า เฮ้ย แบบเก่าก็ยังสำรวจไม่ครบเลย ช่างมันเถอะ เควสคืออะไร ไปที่เผ่าวงปีกบุพา โอเค แล้วจะไปไง อ๋อ ไปเลยชาย ถ้ามันตอนยูริเย่
そんなバカな。せっかく手に入れたのに。
แล้วก็ยี่สิบโล โอ้ละลอนมาเถอะ เอ้ย โอ้ยอย่าปั้นอะโอเค ค่อยตัดมาตอนปั้นแล้วน่าจะแบบลงคลิปสักตอนตู้เหลือแบบหนึ่งวันอะไรเงี้ย ฮะ เฮ้ย ต่อไปก็อาวุธประจำตัว แน่นอน ต้องเป็นธนูที่โหด ธนูป่า เอาละ ต่อไปก็เซต artifact ห้า artifact ครบเซต ถึงแม้จะเป็นสีม่วง ต่อไปก็พรสวรรค์ เอาของเอาไม่พอ โอเค เงินหมด ปะ โดนแน่
剣女万
あまり遠くに行くなよ。行け。
止水の矢、行くぞ。
ทำไม damage แปลกๆวะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย damage
稲光、すなわち永遠なり。はっ、裁きの雷。
เฮ้ยก็ไม่แย่อะไรนี่วะ
よっ。
じゃあな。さあ、みんなに。
逃げられるかな。狂乱怒涛。
ก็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 ไม่แย่อะไรก็เล่นได้
来い。
僕が
อืม ลุงนี้น่าจะเก็บของแบบปั้นเทพไฟไม่ได้มาลอง damage กับบอสใหม่ดีกว่ามา
新天道地天道万象、いざ。
周りを見張っててくれ。
やった。ふん。や、痛いから我慢しろよ。
ここより寂滅の時。そこ。
天道ここにあり。壁立。
じゃあな。さあ、みんな。
見切りました。
逃げられるかな。行くぞ。やっ、ふん。
無我の境地。よっ、裁きの雷。
自由になれ。行け。
天道万象、揺らぐこと。止水の矢。
เฮ้ยเฮ้ยเอากูกูกูโดนเกลียน โอเค
天道ここにあり。新天。
逃げ道はあります。
あまり遠くに行くなよ。さあ。
逃げられるかな。いやいや、ふん。
稲光、すなわち永遠なり。
天理チョーク。
自由になれ。行け。
止水の矢、狂乱怒涛。はっ、来い。
เฮ้ยสุดท้ายก็ได้ดาวไม่เต็มเพราะรอบนี้ไม่ได้ปั้นแฟกเอาละข้ามเลยแล้วกันมันไม่น่ามีอะไรมีสาระหรอกข้ามเลยเอาละแล้วก็ได้ลาจบคลิปไปแบบดื้อๆ